เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเราเข้าสู่ case study กันเลยจ้า ลูกเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา โดยเข้าห้องเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มาไกลทีเดียว โอ้ตอนนี้หลายๆประเทศส่งมากัน ทำไม่ทันเลย คราวหน้าสงสัยจะไปจีนมึง โอ้เยอะแยะไปหมดเลย เพิ่งจะติดตั้งดาวธรรมเมื่อเดือนสิงหาคมสองห้าสี่แปดที่ผ่านมา หลังจากติดใจแล้วก็ติดใจ ลูกได้ดูดาวธรรมทุกวัน ขาดการดูดาวธรรมไม่ได้เลยค่ะ เหมือนขาดอากาศหายใจ ลูกจึงอยากเร่งสร้างบารมีกับคุณครูแม่ใหญ่อย่างสุดกำลัง ลูกได้ทำบุญทุกบุญและก็ตั้งใจ ทำบุญกฐินปีสองห้าสี่เก้าด้วยอีกหนึ่งกอง เพื่อเป็นการบูชาธรรมครูแม่ใหญ่ ลูกรักครูแม่ใหญ่จังเลยค่ะ แล้วขออธิษฐานจิตให้ครูแม่ใหญ่มีอายุวันนะสุขภละ อืมดีเหมือนกัน แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับพวกเราไปนานๆนะคะ และลูกขอกราบเล่าเรื่องราวของลูกดังนี้ค่ะ บางทีถ้าแม่บ้านเจอพ่อบ้านไม่ยิ้มเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็บอกว่ายิ้มยาก จริงๆเขายิ้มแล้วไม่ยาก แต่ก็ยังไม่อยากจะยิ้ม มาอยู่ข้างนอกยิ้มมาเยอะแล้วเนี่ย มาอยู่บ้านก็อยากจะทำหน้าเฉยๆมึง นิ่งๆพักการยิ้ม บังเอิญแม่บ้าน มาเห็นแค่บอกยิ้มยาก ถ้าเห็นเขายิ้มยากแม่บ้านก็ต้อง จุดไฟในตัวเขาให้ alert แล้วก็ส่งยิ้มก่อน อย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยโดยย่อ ป่านนี้ยิ้มกันแล้วมั้ง คุณแม่ของลูกเกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง มีอาชีพทำสวนชอบทำบุญตามประเพณี เช่นทอดกฐินทอดผ้าป่า คุณแม่ไม่ชอบสูบบุหรี่ ไม่ชอบเหล้า แต่เป็นคนขี้โมโห ท่านไม่ชอบไปหมดรวมทั้งเพื่อนบ้าน เพราะเพื่อนบ้านชอบมาชวนพ่อไปดื่มเหล้าเป็นประจำ
อ๋อ
มีเหตุผล คุณแม่เสียชีวิตไปก่อนคุณพ่อเพราะเดินลื่นล้มศีรษะกระแทกกับขอนไม้เมื่ออายุเจ็ดสิบสองปี คุณพ่อของลูกมีอาชีพทำสวน โดยทำมาตั้งแต่เป็นเด็กด้วยความขยันขันแข็ง ทำให้แม้คุณพ่อจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านก็สามารถตั้งตัวได้ค่ะ ในยามปกติ คุณพ่อจะเป็นพ่อที่ดีมากเป็นประดุจพ่อพระ นี่ยามปกตินะจ๊ะ จะเป็นพ่อพระของลูก เพราะท่านจะคอยตื่นแต่เช้ามืด ก็ลุกขึ้นมาหุงข้าวหุงปลา ให้ลูกๆ ไปทานที่โรงเรียนเป็นประจำ ทำให้ครอบครัวลูกมีความสุขมาก แต่พ่อของลูกจะเปลี่ยนจากพ่อพระธรรมดา กลายมาเป็นพ่อพระเพลิง ในทุกครั้งที่ท่านดื่มเหล้า ไอ้ครูไม่ใหญ่ยังชอบโอมานเลย ประเทศนี้ ไม่อนุญาตให้มีการผลิตเหล้าในประเทศ ดีมากเลย เมื่อไหร่เมืองไทยจะทำได้อย่างนี้นะ ทุกครั้งที่ท่านดื่มเหล้า จะก็จะกลายเป็นพ่อพระเพลิง เพราะพอท่านเมาได้ที่เมื่อไร ท่านก็จะชอบมาทุบตีแม่ หาคู่ซ้อม นอกจากนั้นยังไม่พอยังชอบทุบตี หม้อไหอีกต้องซื้อกันใหม่เรื่อยๆ ก็เอาสแตนเลสซะก็หมดเรื่อง หากลูกกับพี่ๆนำไปซ่อนไม่ทันหรือซ่อนทันแต่ท่านหาเจอ คือท่านก็จะให้ความพยายาม มีความเพียรเป็นเลิศ ในการหามาตี ในยามเมา ก็ยังดีกว่าตีแม่น่ะ คุณพ่อจะใช้ด้ามไม้ใหญ่ๆทุบตี <laughs> แตกหมดทุกใบเลย นี่ ชอบฟังเสียง มันดังโพละ แล้วก็ชอบเห็นการแตกละเอียด คือ ชอบดูเวลามันล่มสลายไม่รวมกันแล้วมันจะเป็นยังไงคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทดสอบ คุณพ่อลูกเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยทำบุญเลย พ่อไม่ชอบไปวัด ท่านให้ให้เหตุผลว่า เพราะว่า พระไม่ทำงาน
เพราะว่า ไม่ต้องพึ่ง
เพราะพระทำงาน ของพระ คือท่านห้ามไม่ให้พ่อดื่มเหล้า
อ๋อ
เออ จ้า ท่านจึงไม่ยอมไปวัดอีกเลยค่ะ เมื่อคุณพ่อมีอายุได้แปดสิบสามปี อยู่ๆก็เดินไม่ได้ คุณพ่อก็บอกว่าท่านแก่แล้ว คนแก่เส้นไม่ยืดเส้นมันยึด ต่อมาก็มีอาการประหลาด เกิดขึ้นกับท่านคือ พ่อมีอาการ ตา เขียว ตาขวาง <laughs> ท้อง แข็ง ไม่มองหน้าคน เสียงที่พ่อพูดออกมาก็เป็นเสียงของแม่ ทำให้คนในหมู่บ้านมามุงดูกันใหญ่ จึงไปถามคุณหมอ <laughs> ถามคุณหมอไสยเวทว่า เป็นใคร หมอไสยเวทก็ตอบว่า ก็จะใครล่ะ ใช่ ก็เมียมันน่ะสิ หมอไสยเวทพูดแล้วก็พ่นน้ำมนต์ เพื่อไล่ผีแม่ออก ก็ทำไม ฉีดไปเลยหมด แค่พ่นเท่านั้นผีแม่ก็ไม่ออก เพราะผีแม่ดื้อ ดื้อน้ำมนต์ แม่ที่สิงอยู่ในร่างพ่อก็บอกว่า กูจะเอามันตัวมันไปอยู่ด้วย ตอนมีชีวิตมันชอบทุบตีกู คงรักกันมาก ทุกคนเลยช่วยกันหามพ่อ พาไปถวายสังฆทานที่วัด พอถวายสังฆทานเสร็จ พ่อก็สลบหมดสตินอนอ้าปากค้าง พอฟื้นขึ้นมาท้องของท่านที่เคยแข็งก็กลับนิ่มเหมือนเดิม และยิ่งกว่านั้นคุณพ่อหายจากเส้นยึดกลับมาเดินได้เป็นปกติค่ะ นี่เห็นไหมล่ะ ต้องมาถวายสังฆทาน พี่สาวคนที่สองของลูกแต่งงานแล้วแต่ไม่มีลูก พอมีอายุได้ห้าสิบปีพี่สาวก็ป่วยออดออดแอดแอด เรียกว่าได้ป่วยตลอดทั้งปี ต้องหาหมอตามคลินิกบ่อยมาก เรียกว่าเป็นราชินีคลินิกทีเดียวแหละ ทำให้มีชีวิตที่ลำบากมาตลอด พี่สาวคนนี้มักจะมีประสบการณ์แปลกๆเสมอเช่น เมื่อคุณแม่ตายแล้วได้แปดปี ตอนกลางคืนพี่สาวมักจะนอนไม่ค่อยจะหลับ ได้ยินแต่เสียงร้องโหยหวน ร้องว่า หิวจังเลย ช่วยด้วย บางครั้งรู้สึกเหมือนผีเข้า พี่สาว แต่จะมีความรู้สึกว่ามีหนอนมาไชตั้งแต่ปลายเท้า ไชไปทั่วทั้งตัว รู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจอย่างแรงทรมานมาก แต่ก็ยังมีสติรู้ตัวอยู่ หมอไสยเวชแถวบ้านบอกว่าส่วนปลายเท้าเป็นส่วนที่สกปรกที่สุด ผีจะเข้าจากทางนี้ พี่สาวจึงนึกถึงคาถาที่ตัวลูกให้พี่สาวท่องไว้บ่อยๆ พี่สาวก็ท่องตาม พอท่องได้สักพักก็ได้ยินเสียงอู้อี้อยู่ข้างหูว่า มึงอย่ามาท่องคำนี้ กูไม่ชอบ แล้วผีก็ไม่ยอมออก พี่สาวจึงเปลี่ยนวิธีการใหม่ โดยการนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ให้ช่วย อาการเหล่านั้นจึงหายไป พอผีออกไปพี่สาวก็รู้สึกคอแห้งมาก ต้องเรียกหาน้ำมาดื่ม ครั้งหนึ่งพี่สาวได้ถือถาดอาหารจะไปไหว้ศาลพระภูมิ ระหว่างเดินไปก็รู้สึกว่าถาดที่ถืออยู่นั้นมันมีน้ำหนัก หนักขึ้น หนักขึ้น เหมือนมีตัวอะไรขึ้นมากินข้าวอยู่ที่ถาด ที่พี่สาวถืออยู่ จนถือไม่ไหว ทำให้ถาดข้าวหล่นลงกับพื้น เอาละสิ อีกครั้งหนึ่งใน ปีเดียวกันนั่นเอง พี่สาวได้เห็นเงาดำๆพร้อมกับเสียงของแม่พูดที่ข้างหูว่า พวกมึงไม่เคยตายไม่รู้หรอกว่ากูหิวแค่ไหน มึงอยากให้กูไปเกิดแต่กูยังไปเกิดไม่ได้ รอให้มึงสร้างองค์พระให้กูก่อน อืมสร้างสักแสนองค์เลยสิ กูจะนั่งรอบุญอยู่หัวนอนมึงนี่แหละอืม ลูกทราบเรื่องแม่จากพี่สาว จึงส่งเงินไปให้พี่สาวเพื่อให้ นำไปสร้างพระธรรมกายประจำตัว อืม <laughs> ที่วัดพระธรรมกาย แต่เนื่องจากพี่สาวไปวัดพระธรรมกายไม่ถูก จึงได้ไปสร้างองค์พระที่วัดใกล้บ้านแทน ต่อมาพี่สาวและพี่เขยฝันว่า แม่มานอนแทรกอยู่ตรงกลาง พี่เขยก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลำบากอยู่หรือเปล่า ฝันนะฝัน แม่บอกว่าไม่ลำบากแล้วชื่นใจเหลือเกินลูกหลานทำบุญไปให้ วันพระวันโกนก็ไปทำบุญกันบ้างนะ วันนี้วันพระก็ให้ไปทำบุญกัน นี่ต้องให้ผีบอก แต่พระบอกมันก็จะเชื่อ ส่วนตัวลูกมาทำบุญเสาแก้วที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวและอุทิศบุญไปให้แม่ สองวันต่อมาก็ฝันเห็นแม่ใส่ชุดราตรีสีชมพู มีเพชรประดับ เหมือนกับจะไปกินเลี้ยง หน้าตาแม่สวยเหมือนเพิ่งอายุสามสิบปี <laughs> แม่มาบอกว่าตอนนี้แม่ไม่ลำบากแล้ว สำหรับตัวลูกซึ่งเป็นลูกคนที่สามจากพี่น้องทั้งหมดสี่คน ตอนที่ลูกอายุสิบห้าปี ลูกได้หนีออกจากบ้านไปกรุงเทพเพราะเบื่อพ่อขี้เมานี่ไม่ใช่ปัญหาสังคมเกิดแล้วเพราะความเมา ไปทั้งที่ไม่รู้จักใครเลยคิดแต่ว่าอยากจะหนีนรกบนดินไปให้พ้น พอมาถึงก็ไปเรียนเสริมสวย ได้ทำงานกินนอนอยู่ที่ร้าน ระหว่างนั้นก็หาเวลาเรียนศึกษาผู้ใหญ่และภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ต่อมาลูกก็ได้พบกับสามีคนแรกโดยที่ลูกเป็นคนไปจีบเขาเอง ตอนนั้นลูกยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ ก็จีบไปด้วยความคะนอง อีกอย่างสามีเขาก็หน้าตาดี เป็นพ่อค้าหมู ลูกก็พูดจีไปเรื่อยเปื่อยว่าแต่งงานกันไหมล่ะ พูดเรื่อยเปื่อยแต่เขาเอาจริง ลูกก็เลยต้องตกกระไดพลอยโจรอยู่กินกันเฉยๆไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ต่อมาลูกหน้าสว่างขึ้น จึงเห็นว่าสามีคนนี้ไม่ช่วยทำมาหากิน ปล่อยให้ลูกเป็นคนหาอยู่คนเดียว แต่เขามาช่วยกิน แถมเจ้าชู้มีเมียมากหลายคน พอลูกได้คิดลูกก็เลยคิดได้ จึงปิดบัญชีเลิกกับสามีคนนี้ ส่วนลูกชายซึ่งตอนนั้นมีอายุได้หนึ่งขวบ ก็ยกให้สามีเป็นคนเลี้ยงไป ปกติลูกจะตักบาตรทุกวันอย่างน้อยวันละยี่สิบบาท เพราะคิดว่าไม่ว่าจะจนอย่างไรก็ต้องทำบุญอืมถูกหลักวิชาจ้ะ พอทำบุญแล้วลูกอธิษฐาน ขอให้พ้นจากชีวิตที่ลำบากนี้ให้ได้เจอสามีดีๆถ้าเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาก็ไม่เป็นไรขอให้ใจตรงกันก็อยู่ด้วยกันได้ และแล้วคำอธิษฐานก็เป็นจริงค่ะ หลังจากแยกทางกับสามีคนแรกได้ยี่สิบปี ลูกก็เดินทางมาประเทศญี่ปุ่น ทำงานทุกอย่างในร้านอาหารแห่งหนึ่ง วันละ เจ็ดแปด ชั่วโมง แต่ลูกก็ยังหาเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษไปด้วย พอลูกพูดภาษาได้จึงได้เลื่อนขึ้นมาเป็นแคชเชียร์ของร้าน ทำหน้าที่คิดเงินลูกค้า อยู่ต่อมาเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมากระซิบว่า ลูกค้าฝรั่งคนนี้ยังเป็นคนโสด ไม่เคยแต่งงานมาก่อนเลย ลูกก็ไม่รอช้า โดยลูกก็ไปจีบเขาก่อน ตามเคย แล้วลูกก็ชวนเขาคุยโดยถามเขาว่าเป็นคนที่ไหน อยู่ญี่ปุ่นนานแล้วหรือยัง เธอยังไม่แต่งงานใช่ไหม เขาตอบว่ายังไม่ได้แต่งงาน ลูกก็เลยใช้คำถามไม้ตายว่า เธอมาแต่งงานกับฉันไหมล่ะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตอบตกลงทันที เราใช้เวลาดูใจกันเป็นเวลาสี่ปี ถึงแต่งงานกัน สามีของลูกเป็นคนอเมริกันรัฐเวอร์จิเนีย ไม่เคยมีภรรยามาก่อน นับถือศาสนาคริสต์และชอบทำบุญสงเคราะห์โลก ประเภทบริจาคสิ่งของ และของที่จะให้ก็จะต้องเป็นของซื้อใหม่ จากห้างสรรพสินค้าทุกครั้ง ทำบุญถูกหลักวิชาเนอะ เมื่อลูกทำบุญลูกก็จะเขียนชื่อเขาด้วย เขาก็จะดีใจมาก แล้วก็ให้เงินลูกมาทำบุญเพิ่มอีก ล่าสุดได้ทำบุญเศรษฐีถาวรบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่
สา
ลูกนำใบอนุโมทนาบัตรซึ่งมีชื่อสามี เป็นคนทำบุญด้วยเนี่ยไปให้สามีดู สามีดีใจมากถึงก็เก็บใบอนุโมทนาบัตรไว้ในกระเป๋าตังค์เขาเอง
เออ
ติดตัวตลอดเวลาเลย ลูกชายของลูกที่เกิดจากสามีคนแรกเขาอยู่กับคุณพ่อของเขาที่เมืองไทย เมื่อโตขึ้นมาก็คบกับคนพาลติดยาเสพติด ลูกส่งเงินให้เขาใช้เดือนละหลายหมื่นบาท
โอ้
เพื่อเป็นเงินค่าเทอมของเขา แต่เขาไม่ได้เอาเงินมาจ่ายค่าเทอมเลยกลับเอาไปเสพยาแทน แถมยังไปรับจ้างหิ้วถุงยาเสพติดจนถูกตำรวจจับ
โอ้
ลูกก็ได้ใช้เงินของสามีคนปัจจุบันเป็นแสนเพื่อไปสู้คดี ซึ่งบอกกับสามีว่า จะหาเงินเอาไปใช้หนี้บ้านที่เมืองไทย สามีเชื่อลูกจึงให้เงินลูกมา หลังจากสู้คดีกันแล้วทำให้ลูกชายของลูกติดคุกเพียงสามปีเท่านั้น ออกจากคุกลูกชายก็มาบวชอยู่สองพรรษาที่วัดแถวบ้าน ระหว่างบวชเพื่อนที่ติดยาก็ยังเอายามาให้เสพ
เออ
ให้มันได้อย่างนี้สิ จนเจ้าอาวาสจับได้แต่ท่านก็ให้โอกาสแก้ตัว ปัจจุบันได้ลาสิกขาออกมาแล้วค่ะ อย่างนี้ขาดทุน คำถาม บุพกรรมใดคุณแม่จึงลื่นล้มศีรษะกระแทกกับขอนไม้เสียชีวิต ก่อนตายมีคตินิมิตเป็นอย่างไรตายแล้วเป็นไหน ลูกทำบุญไปให้ท่านท่านได้รับหรือไม่ และก็มีข้อความฝากมาถึงลูกไหมคะ บุพกรรมใดคุณพ่อจึงเดินไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่ง และหายได้เพราะบุญถวายสังฆทานในครั้งนั้นใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเหตุใดที่ทำให้ท่านเดินได้คะ เกี่ยวกับเนื่องกับที่คุณแม่มาเข้าสิงคุณพ่อหรือไม่ ช่วยกันจำคำถามด้วยนะจ๊ะ คุณแม่มาเข้าสิงคุณพ่อจริงหรือเปล่าคะ ถ้าไม่จริงเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อคะ การที่พี่สาวได้ยินเสียงแปลกๆอยู่บ่อยๆเป็นเสียงผีจริงๆหรือเปล่าคะ เขาต้องการอะไร ตอนที่พี่สาวถือกับข้าวจะไปไหว้ศาล พระภูมิ มีผีมารุมกินกับข้าวนั้นใช่ไหมคะ เงาดำๆที่พี่สาวเห็นพร้อมกับเสียงที่ได้ยินข้างหู หลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตแล้วนั้นใช่คุณแม่หรือเปล่าคะ เป็นเพราะกรรมอะไรพี่สาวต้องป่วยบ่อยๆตลอดทั้งปี และมีชีวิตที่ลำเค็ญ ลูกให้เงินไปใช้เท่าไหร่ก็หมด จะแก้ไขได้อย่างไร การที่ลูกโกหกสามีว่าจะนำเงินที่สามีให้ มาใช้หนี้บ้าน แต่ที่จริงแล้วเอาเอาไปช่วยลูกชายที่มีคดียาเสพติดอยู่ ลูกจะบาปมากไหมคะ บาปจะส่งผลอย่างไร และจะต้องทำบุญอะไรถึงจะลบล้างบาปนี้ได้คะ กรรมใดที่ทำให้ลูกไม่ได้อยู่ร่วมกันกับลูกชาย บุญที่ลูกชายได้บวชสองพรรษา จะช่วยชีวิตของเขาดีขึ้นไหมคะ ลูกควรจะช่วยเขาอย่างไร ลูกมีกรรมอะไรถึงได้ไปเกิดในที่กันดารมีพ่อเป็นคนขี้เมา มีชีวิตลำบากการศึกษาไม่สูง แต่สุดท้ายกลับมีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าพี่น้องคนอื่นๆบุพกรรมใดลูกจึงได้สามีเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ และสามีก็สนับสนุนตามใจลูกให้ลูกได้ทำบุญ ชาติต่อไปทำอย่างไรลูกจะได้เจอกับสามีดีๆคนนี้คะ อืม อยากเจอกันอีก ลูกและสามีคนปัจจุบันเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมลูกจึงมาเจอหมู่คณะช้าและลูกจะมีโอกาสได้กลับดุสิตบุรี วงบุญพิเศษไหมคะ ผู้ประสานงานที่คอยประคับประคองลูกให้สร้างบุญกับหมู่คณะหมู่พุทธันดรที่แล้ว เขาเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร อยู่ฝ่ายไหน มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมถึงมาเป็นผู้ประสานงานของลูกในชาตินี้คะ อืม จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่ลื่นล้มศีรษะฟาดกับขอนไม้เสียชีวิตเพราะ กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหาร เช่นทุบหัวปลาทุบหัวหมู ทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้า ตายแล้วยังไม่ทันตั้งตัว ได้ไปเป็นภูมิเทวาที่มี บ้านซ้อนอยู่กับบ้านเดิม ได้บุญที่ทำตามประเพณี เมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้ไปอยู่ที่หมู่บ้านภูมิเทวา คือย้ายสมโนครัวจากบ้านเดิม ไปอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแต่เดิมอยู่นอก มีวิมานเป็นของตัวเองเป็นเรือนไทยใหญ่โตจ้ะ ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ตอนนี้ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสสาวและสวยขึ้นจ้า คุณพ่อเดินไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่ง ต่อมาได้ทำสังฆทานแล้วหายได้เพราะ กรรมในอดีตในสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้มัดขาสัตว์ส่งขายให้เขาฆ่า รวมกับกรรมที่เวลาเมาแล้วทุบตีบุตรภรรยาในปัจจุบัน มาส่งผล แต่ต่อมาหายได้เพราะทำบุญสังฆทานในปัจจุบันเป็นหลัก รวมทั้งมีบุญเก่าในอดีตที่เคยสงเคราะห์ญาติ และยารักษาโรคเป็นทานแก่เพื่อนบ้านจ้ะ คุณแม่ได้มาเข้าสิงคุณพ่อนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะแม่ยังเคืองคุณพ่อ ที่สมัยท่านเป็นมนุษย์อยู่โดนคุณพ่อทุบตีเวลาเมา และอยู่ในช่วงที่ท่านเป็นภูมิเทวาอาศัยที่บ้านอยู่ในช่วงแรกๆจ้ะ พี่สาวได้ยินเสียงแปลกๆบ่อยๆเพราะ กรรมในอดีต พี่สาวเนี่ยเคยดื่มสุราและนับถือทรงเจ้าเขาผี มาส่งผลให้ได้ยินเสียงโน่นเสียงนี่ หรือเห็นโน่นเห็นนี่ แต่ความจริงไม่มี เกิดขึ้นเพราะวิบากกรรมเก่าบันดาลจ้ะ เนี่ยกรรมดื่มสุราการนับถือเจ้าทรงผีสิงตอนนี้เมืองไทยมีแสนตำหนัก อือ เดี๋ยวจะมีคนบ้าๆบอๆเกิดขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ย ตอนที่พี่สาวถือกับข้าวจะไปไหว้ศาลพระภูมิ ก็ไม่มีผีมารุมกินข้าวแต่เป็นอาการทางประสาทหลอน โดยวิบากกรรมดื่มสุราและนับถือทรงเจ้ากับผีบันดาลให้เห็น หรือรู้สึกไปอย่างนั้นจ้า เงาดำๆที่เห็นพร้อมกับเสียง ที่พี่สาวได้ยินข้างหู หลังจากคุณแม่เสียชีวิตแล้ว ก็เป็นเรื่องของอาการทางประสาทหลอน แต่กรรมเก่าบันดาล โอ้สัปดาห์นี้คงเป็นสัปดาห์ประสาทหลอนเนี่ย แต่คุณแม่ไม่ได้มารบกวนพี่สาวเลย มารบกวนเฉพาะคุณพ่อเท่านั้น ตอนในช่วงที่ท่านเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านจ้ะ เพราะนั้นที่พี่สาวบอกเห็นแม่อะไรก็ไม่ใช่ แต่พ่อใช่ แม่ไม่ได้เคืองลูกแต่เคืองพ่อ พี่สาวป่วยบ่อยๆตลอดทั้งปีและมีชีวิตลำเค็ญ ลูกให้เงินไปใช้เท่าไหร่ก็หมดเพราะ กรรมในอดีตชอบดื่มเหล้าและก็มักเมาเหล้า เมาแล้วก็ฆ่าสัตว์เส้นผี
เออ
เส้นผีบูชายัญ จึงทำให้เจ็บป่วยบ่อยๆและมีอาการทางประสาทหลอน อีกทั้งทำทานมันน้อย จึงมีชีวิตลำเค็ญ แล้วก็ไม่อาจรักษาทรัพย์ได้ ไม่ว่าลูกจะให้ไปเท่าไหร่ก็ตามจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องให้พี่สาวเลิก นับถือเจ้าทรงผีสิง เลิกไหว้ศาลพระภูมิอย่างเด็ดขาด และหันมานับถือพระรัตนตรัยอย่างเดียว รวมทั้งต้อง สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นจ้ะ การที่ลูกโกหกสามีว่าจะนำเงินที่สามีให้ไปใช้หนี้บ้าน แต่ที่จริงแล้วเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องคดียาเสพติดลูกชายนั้น ก็เป็นกรรมมุสา ซึ่งก็จะทำให้มีวิบากกรรมคือ ตัวลูกเองก็อาจจะถูกหลอกอย่างนี้บ้าง จะแก้ไขลูกก็จะต้องสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทุกวัน วิบากกรรมก็จะได้ตามไม่ทันจ้ะ แต่อย่าเพิ่งไปบอกอะไรเขาเนอะเพราะตอนนี้ใจเขายังไม่พร้อม เดี๋ยวจะมีปัญหา สั่งสมบุญไปก่อน คอยวันเวลาที่เหมาะสม ถึงค่อยบอก เรื่องราวความเป็นจริง เมื่อเขามีความพร้อมแต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมหรอก ลูกไม่ได้อยู่ร่วมกับลูกชายเพราะ กรรมใหม่ของตัวลูกเอง ก็เป็นกรรมเก่าของลูกชายในอดีต ที่เมื่อมีภรรยาแล้วก็ปล่อยคนอื่นเลี้ยงดูลูกของตัวจ้ะ กรรมใหม่คือลูก ไม่ได้เลี้ยงลูก ไม่ได้อยู่ร่วม และกรรมเก่าของลูกชายก็มีอย่างนี้ก็เลยมามี แม่ ที่ปล่อยให้คนอื่นเลี้ยง ดูลูก ของตัว บุญที่ลูกชายบวชสองพรรษาแล้วระหว่างบวชเขาก็ยังประพฤติตัวไม่ดี บุญบวชก็ได้ไม่มากพอที่จะช่วยได้ แถมตรงข้ามนะ ยังขาดทุนอีก นอกจากเจ้าตัวกลับตัวกลับใจหักดิบจากสิ่งไม่ดี และหันมาทำความดีอย่างจริงจังบุญนี้ก็พอจะช่วยได้จ้ะ ลูกไปเกิดที่กันดารมีพ่อขี้เมา มีชีวิตลำบากการศึกษาไม่สูง แต่สุดท้ายกลับมีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าพี่น้องทุกคนเพราะ กรรมในอดีตลูกมีมานะทิฏฐิ จึงได้ไปเกิดในที่กันดาร และชอบคบคนขี้เหล้า จึงมีเชื้อดึงดูดให้มีพ่อขี้เมา ไม่ค่อยได้ทำทานชีวิตจึงลำบาก ไม่มีบุญด้านการศึกษาหรือสนับสนุนการศึกษาจึงทำให้ ศึกษาไม่สูง แต่ก็มีบุญในบางชาติที่ทำทานบางช่วงสม่ำเสมอ แต่มาส่งผลให้มีชีวิตสะดวกสบายจ้า ลูกได้สามีต่างชาติต่างศาสนาแต่อยู่ด้วยกันได้และสามีก็สนับสนุนตามใจลูกให้ลูกได้ทำบุญเพราะ บุญที่ลูกทำในปัจจุบันเราอธิษฐานว่าให้ได้สามีดีเป็นหลัก และลูกกับสามีคนนี้ ก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาในอดีต และเคยสร้างบุญร่วมกันมาทั้งสองอย่างนี้แหละมาส่งผลจ้า ชาติต่อไปอยากจะเจอสามีดีๆคนนี้อีก ลูกก็ต้องชวนสามีคนนี้ที่ลูกมั่นใจว่าเป็นคนดี สร้างบุญร่วมกันอีกในทุกบุญและอธิษฐานจิตให้ได้ไปเป็นสามีภรรยากันอีกจ้า แต่ก็ ทุกคนน่ะ มีกรรมเป็นของตัวเองอีกต่างหากนะ ก็ต้องให้ดีทีเดียวแหละ เพราะแต่ละคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองพออธิษฐาน ไปอยู่ร่วมกันอีกนี่ ถ้าเวลากรรมเก่าบันดาลสำแดงออกแล้วก็ ก็ต้องทนกันนะ อดทน ดีที่สุดคือบวช ลูกและสามีคนปัจจุบันเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำจึงทำให้บางชาติก็เจอกัน บางชาติก็ไม่เจอกัน ที่ชาตินี้ลูกมาเจอหมู่คณะช้าเพราะเวลาจะตัดสินใจทำบุญมักจะ
คิดช้าทำช้า
ลังเลและก็ทำช้าคิดดูก่อน อีกทั้งไม่ได้อธิษฐานจิตให้ได้เจอหมู่คณะเร็วๆจ้า ผู้ประสานงานที่คอยประคับประคองลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช แล้วก็ได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต
สาธุ
ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ เมื่อบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึงพระองค์พระภายใน พอตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้จ้ะ
สาธุ
ผู้ประสานงานท่านนี้เมื่อบวชแล้วพุทธันดรที่แล้วก็ได้เป็นพระอาจารย์สอนธรรมะให้กับลูกนั่นแหละ แต่นั้นบุญนี้จึงทำให้ชาตินี้ จึงมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับตัวลูกจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆนะจ๊ะ